เมื่อเสียงสวดแห่งความตาย ปลุกผีร้ายให้ฟื้นคืนชีพ
มันจะมาพร้อมกับเสียงสวดแห่งความตาย ถ้าคนสวดจะเป็นการปลุกผี แต่ถ้าผีสวด จะสะกดให้คนหลับไหล
Herbitia MOVIE Fact จะพาคุณเจาะลึกสุขภาพครอบครัวตัวยอ จากหนังเรื่องธี่หยด เพราะทุกฉากของหนังเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ความหลอน แต่ยังซ่อนเรื่องสุขภาพเอาไว้ เปิดมาที่พี่คนโตของบ้าน ยักษ์ชายที่รักครอบครัวยิ่งกว่าชีวิต เขาเคยเป็นทหารมาหลายปี และเมื่อเขากลับบ้าน ทุกอย่างในชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในธี่หยดภาคแรกจะเห็นได้ว่าพ่อบ่นยักษ์เนื่องจากมีกลิ่นเหล้าติดตัว อดีตทหารจำนวนมากมักใช้แอลกอฮอล์เป็นเครื่องหลบหนีจากภาพจำและความเครียดในสมอง ซึ่งในมุมของจิตเวชศาสตร์ อาการเช่นนี้มักสัมพันธ์กับภาวะ พี ที เอส ดี หรือโรคเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญ การดื่มแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่องทำให้สมองกลีบหน้า Prefrontal Cortex ทำงานลดลง ส่งผลให้การยับยั้งอารมณ์ลดลงเช่นกัน ยักษ์จึงมีอารมณ์ร้อน ชอบใช้กำลังนั่นเอง หากใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวตัวยอ และยอคนต่อไปจะเป็นใคร โปรดติดตามตอนต่อไป